ประเด็นดีนาทีเดียววันนี้ครับเป็นเรื่องราวของแฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์ฝีเท้าคลาสสิกทีมชาติฮอลแลนด์ของทีมบาร์เซโลนาครับกับข่าวที่ได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องการจะซื้อตัวออกไปจากทีมบาร์เซโลนาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยเทนฮากเข้ามาคุมทีมใหม่ๆก็ไม่สำเร็จจะยื่นเงินกี่ครั้งจะคุยกันด้วยสัญญาคุยกันด้วยกฎหมายแล้วก็ตามเพราะบาร์ซ่าเองอยากจะขายเดยองออกไปเพราะว่าค่าเหนื่อยของเดยองแพงในขณะที่ทีมนั้นมีเพดานเงินที่สูงก็พยายามจะลดเงินของทีมลงไปโดยการปล่อยเดยองออกจากทีมแต่เดยองไม่ยอมออกครับเดยองรักทีมมากเพราะอย่าลืมว่าถ้าใครรู้ดีเดยองเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของทีมบาร์ซ่าครับตอนเด็กๆเนี่ยเขาเคยได้รับเสื้อหมายเลข10ของเลโอเนลเมสซี่ครับคุณปู่เนี่ยซื้อให้เดยองแล้วเขาก็เป็นแฟนทีมนี้มาตั้งแต่เด็ก เขาก็ให้สัมภาษณ์ครับกับสื่อทางฮอลแลนด์ครับวันที่ไปเข้าแคมป์ทีมชาติก่อนจะเจอโครเอเชียก็บอกว่าเขารู้ดีเสมอว่าต้องการอยู่กับบาร์เซโลนา เขาไม่เครียดเลยครับในปีที่แล้วเวลามีข่าวว่าจะต้องย้ายออกไปเพราะเขาไม่ได้อยากออกไป เขาเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในปี 2020 แล้วก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่กังวลเขารู้สึกดีกับที่บาร์เซโลนาแล้วก็พร้อมที่จะเล่นให้สโมสรแห่งนี้ต่อไปแฟนบอลแมนยูเจอข่าวของทางด้านเดยองก็รู้สึกว่าไม่ต้องซื้อแล้วซื้อกี่ครั้งกี่หนนักเตะมันไม่มีใจไม่ต้องไปเอาหรอกแล้วก็ไปโกรธเดยอง อันนี้ต้องให้ความเห็นใจนะครับเพราะว่าทางเดยองเองเนี่ยไม่ได้มีความผิดใดๆเลยเพียงแต่ว่าเขารักทีมนี้เท่านั้นเองเขารักทีมที่เขาอยู่เขารักเมืองที่เขาอยู่ ครอบครัวก็อยู่ด้วยกันที่นี่ ที่ที่คุณมีความสุขอยู่แล้วคุณก็ไม่อยากย้ายออกเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจในส่วนที่เหตุผลของเดยองด้วยไม่ใช่ว่าพอซื้อแล้วเขาไม่มาก็ผ่านไปโกรธเขาตัวเขาเนี่ยไม่ยอมไปทำยังไงสโมสรก็ขายออกไปไม่ได้หรอกครับถ้าเขาไม่อยากจะ ย้ายออกจากที่ที่เขารัก อันนี้คือเรื่องราวของแฟรงกี้เดยองครับ